สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับมันมันเป็นหยังน้อมันเป็นใบหยิกงอๆครับ นี่เป็นเกือบเบิดสวน เบิ่งครับ เป็นเพลี้ยเพลี้ยอิหยังน้อเพลี้ยกระโดดแม่นบ่น้อครับ เป็นขาวๆนี่ ขาวๆใต้ใบนี่ครับ สังเกตขาวๆบิน เพลี้ยกระโดดบ่ครับ มีทางเฮ็ดจั่งใดน้อมันจั่งสิหาย ใบหยิกใบงอเบิด เบิ่งแหน่ เต็มสวนเลย แก้ไขจั่งใดน้อสิใหญ่บ่น้อมันนี่สิเป็นหัวให้บ่น้อ นี่ ต้นก็บ่เป็นแต่ว่าส่วนมากสิเป็นครับ เบิ่งแหน่ แก้จั่งใดน้อ แต่ว่าสวนข้างข้างมันใหญ่ก็บ่เป็นครับ เป็นแต่มันน้อย อืม ใบหยิกไปเบิด อืม อืม ขาวๆนี่ครับ อืม บินออกเบิดแล้ว แก้จั่งใดน้อ มันประมาณเดือนสองเดือนครับกำลังงาม ใส่ปุ๋ยแล้วกบ กบแล้ว แต่ว่าเป็น เป็นโรคครับ โรคใบหยิกนี่ แก้จั่งใดน้อ ไผรู้ก็บอกแหน่เด้อ ครับ